ฮะแมงอะไรพ่อโอ้แมงจูดบอกโอ้ยน้ำหวานมันก็นมีคือกันเด้อแมงจูดนะม,นม,ม,มันมีน้ำหวานแต่มันอยู่ในรูไม่ใช่อัะนออันนี้มันอยู่ในรูเ<ม>นาะเขายิงสนะัญญาณละโอ้จ,อจ้าเขาบอกว่าวเดี๋ยวยาจะเก็บเอาเม็ด เอาเม็ดมันออกเพราะว่ามันจะเอาตามกิ่งแล้วขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเอากันไกลมาหนีบออกหนีบออกหนีบออกแล้วก็ไปมัดไว้ใส่กระติบข้าวงามมากค่ะมันจะมีหลายสีเนาะต่อไปในในที่ดินตรงดินนี้ก็จะขึ้นเพียบไข่เอซีถ้าเราตัดออกแล้วมันก็เอาน้ำมาลดนี่ก็ขึ้นอีกเยอะๆนะคะเนมอนนี่ยไปปลูกนั่นแหละเะพร้าววา มีการขอความชื่อเหลือด้วยไเ,เ,เสือหลพนยมือตนเนือยนแม่ถ้าถ้าเรานี่เนาะเนี่ยเราจะลูกขอเรียนอันชาตเนอะโอ้โอ้ โอ้ดอกคอดมอดโอ้โหพี่น้องเดี๋ยวจะไปดูดอกสร้อยไก่งอกเป็นล้านต้นเสียพาไปบอกนะคะโอ้โ uh ห huh. ทีนี้ต่อไปเราก็จะมีดอกสร้อยไก่ไม่ต้องปลูกนะคะโอ้ oh. เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะฟิม เอา,เ,อาเขตแดนมาให้คนเข้าไปเหยียดนะคะคก็มันแก่แล้วมันก็แตกดอก,กโอ้โหเรามีคัดมีส้อยไก่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ FC นะคะหูหเยอะมากปักแดนปักแดนโอ้โหงอกแล้วต่อไปเราต้องลดน้ำทุกวันสิ ค่อยกเลยลดน้ำให้มาถึงเพล่เพ่ก็ค่อยใส่แล้วทำไมมองเห็นล่ะเขาก็ค่อยรดน้ำเชาวเย็นค่อยก็เห็นแล้วค่อยโอ้ออกเต็มเลยเอฟซีนะคะสวัสดีค่ะคุณลูกขั้เหนียวโอ้เป็นพันพันต้นเลยโอ้โหไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะไส้ไก่เพียบเลยนะคะโอ้หสุดเลยแม่ดูนะ ดอ,อกส้อยไก่งอกนะทุกคนนะต่อไปจะมีเป็นล้านต้นเลยนะโอ้โหเยอะมากเนี่ยมีตลอดแปลงเลยเนู่นต่อไปเราก็จะไม่ต้องซื้อต้อนไม้อีกแล้วใช่ค่ะ,ะโอ้เขีนว่ามันมันานี้แล้วมันจะไม่มีที่ไหนได้กำลังงอกเต็มเลย เอายาวเลยอสามสี่หลักคนจะเด้นลาเชือกมาขึงมาอถๆหละด้านหนาลัทำรัวไว้เลยให้มันสูงๆคนจะได้รลู้วนั่นแหละต้อมพกเาัวคนเข้าไปเหยียบห้ามเข้าไปเหยียบเขียนป้ายไ้ด้วย แ้วทีนี่เอาเชือกมาป่ะพอ่อ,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 อเอาอีกก็ได้น,นะไม้มีอยู่แล้วมาพ่อมานี่เอาตรงขานี่สามสอีครับผมนะฮะสวัสดีค่ะคุณใหญ่ยาวมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่าขนลุกนะฮะสุดดีใจสุดปลื้มปริ่ม เเกิดข nee, ึ้นณบริเวณสวนดอกไม้ชี invers, ่นาสลเลใจค่ะลูกทีไหลพร้อมดิ้วฟ <ata> ังทุกค้ทุกแฉกันแดงวมรก้สึกของตทุกคนดูะนี่ยดอก